เด้งไหม ฮะ มันเด้งขึ้นไหม สวัสดีค่ะ ขึ้นไหม ได้ไหม ฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดี มัน ขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นไรนะคะ ลอง นั่งลงมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ ไม่ได้ เข้าได้ก็หลุด เข้าได้ก็หลุดอย่างเงี้ย เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เช็คแล้ว เน็ตโอเคนะคะ อันนี้ก็ นู่น ลุงก็กินหญ้าอยู่ฝั่งโน้น เนี่ยค่ะ คนเก่งเขากินอ้อยเอง วันนี้ไม่ได้ปอกอ้อยให้กินนะคะ นะคะ กินเองหักเอง เก่งขนาดไหน กินเองได้แล้ว ยังไม่กลืนนะคะ กินแล้วก็คือดูดกินแต่น้ำแล้วก็คาย คายออก สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สงสัยโทรศัพท์ จะพังแล้วนะคะ มันเป็นวิบวิบวับวับยังไงก็ไม่รู้เหมือนภาพขยับเคลื่อนเคลื่อน มันสะดุดมากเลยอะโทรศัพท์ไม่รู้เป็นอะไร ขอบคุณค่ะ วาสนานาดีนะคะ หัวใจมาแบบรัวมาก เข้ามาได้ก็ หลุด นะคะ สงสัย โทรศัพท์จะไปแล้วแหละ โทรศัพท์ก็พัง ช่องก็โดนล็อกนะคะ แม่ๆท่านใดเห็นก็ สวัสดีค่ะ พี่แก้ว แก้วใจเสียงดังนะคะ แม่ท่านใดเห็นก็คอมเมนต์หน่อยนะคะ เพราะว่า หนูจะได้รู้ว่าช่องหนูใช้ได้หรือไม่ได้นะคะ มันจะเป็น ช่องของช้าง พายภูเบศแม่พลอยก็จริงค่ะ แต่เมลมันไม่ใช่ของ ภูเบศค่ะ มันเป็นเมลอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาล็อกช่องของภูเบศไว้ มันเป็น ชัดอยู่นะครับขอบคุณนะคะ เพราะว่า มันเป็นชื่อช่องมันเป็นตัวสาวไลฟ์สดเองก็จริงนะคะ แต่เมลมันไม่ใช่เมลของสาวนะคะ มันไม่รู้ว่าเมลของใคร
จะรู้ตัวเอง
ค่ะ
ไม่อยากจะรู้ พูดเลย
เพราะว่า คน สวัสดีค่ะพี่ชาชาวดี พยายามทำหลายครั้งแล้วค่ะทำไม่ได้นะคะ
ตัวนี้แหละตัวจริง
<coughs> พยายามแก้หลายครั้งแล้วค่ะ แก้ไม่ได้นะคะ แล้วระยะเวลา ที่ผ่านมา เราไม่ได้เงินค่า YouTube น้องก็ไม่มีค่าขนม ไม่มีค่าหญ้านะคะ เนื่องจากว่ายอดดูของแม่ๆก็มีจริงนะคะ แต่เงินเราไม่ได้ค่ะ เป็นปัญหามานานแล้วประมาณ 5-6 เดือนนี้แล้วค่ะ ยอดคนดูลดลงมาช่วง หนึ่งระยะเวลาประมาณหนึ่งก็ เราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ เพราะว่าตัวเราเองก็ทำไม่เป็นอยู่แล้ว เราไม่เก่งคอมพิวเตอร์ ไม่ได้ว่าไม่เก่งไม่เป็นเลยค่ะ เรื่องคอม เรื่องอีเมล เรื่องโซเชียล ทุกอย่าง อยู่จุดนี้บอกพูดโดยตรงๆเลยนะคะ เหมือนตัวคนเดียวนะคะ เหมือนอยู่ตัวคนเดียว ปรึกษาใครก็ไม่ได้ พูดกับใครก็ไม่ได้ มันอึดอัด อึดอัด อึดอัดใจ เหนื่อยใจกับเหตุการณ์ที่เจอมาโดยตลอดนะ เอาไปแก้ไขดูแล้วค่ะ ก็ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เลย
ตั้งนะจ๊ะ
ยัง
คือนาแล้วคือไว้
<coughs>
คือไว้เด้อคือมันเคยโดนดูยึดตามสูงเลยกันทำไม ก็ตั้งให้มัน
เรื่องช่องเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร ต้องเข้าไป อ่านใน YouTube ไปเรียนอยู่ในข้างใน YouTube กว่าจะเรียนได้กว่าจะทำได้แต่ละอย่าง
ใครไม่ลง
ยาก ยากมาก
ไอ้นั่นมาไทยกู
ถามว่ายากยากมากนะคะ
ล็อกมน อาจารย์ ปันทั่วมันเจ้า
เมลหนูเปลี่ยนไม่เป็นนะคะเพราะว่าเมลหนูใช้ เมลตัวนี้หนูที่หนูตั้งมาเลยคือหนูไปซื้อโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งแล้วหนูก็สมัครเมลใช้ Google มาโดยตลอดหนูใช้เมลตัวนี้ตัวเดียวตลอดแต่มันมีเมลอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่เมลหนูมันเข้ามาได้ยังไงอะ เข้ามาใช้เมลตัวนั้นน่ะแล้วก็เขียนว่า ถูกล็อกตัวแดงเบ้อเริ่มอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ยังไงถ้าหนูทำล็อกเองอะหนูจะไม่เสียใจเลย หนูไม่ได้ทำอะไรอะเพราะหนูทำไม่เป็นหนูที่แม่ๆเห็นก็อย่างทุกวันถ่ายแบบปูปูปลาปลาสเปะสปะไปทั่ว ไม่มีสาระอะไรเพราะว่าไม่ถ่ายแต่ความน่ารักความซนของน้องให้ดูแค่นั้นเอง ช้างใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ไปถ่ายเท่าไหร่ โดนแฮ็กข้อมูลหรือเปล่าข้อมูลไม่น่าถ้าแฮ็กข้อมูลมันต้องหายหมดนะคะ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับค่อยๆศึกษาไปเดี๋ยวก็เก่ง ก็ ศึกษา ไปนะคะก็ ค่อยๆทำไปก็สองเท่า ต่างคนต่างไม่รู้พ่อก็ไม่ได้เรียนหนังสือพ่อศักดิ์ก็ไม่ได้เรียนหนังสือพ่อศักดิ์ก็จบแค่ป .4 ป.4 เมื่อก่อน คอมพิวเตอร์ก็ไม่เป็น ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้างก็ไม่ได้อะไรเลยก็เคย ดูเฟซ ดูเฟซได้ดู YouTube ได้แค่นั้นเอง ปรึกษาพี่เสือไหมตอนนี้เสือสิงห์เขาไม่ว่างนะคะเพราะว่าธุรกิจเขาเยอะนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เขาให้ออกมาทำเองก็ถ่ายแบบ ถ่ายแต่เมษา ถ่ายแต่ภูเบศ ไม่จะให้เข้าหาใครอะคะเพราะว่าอยู่จุดนี้สาวไม่ใช่คนท้องถิ่นและสาวไม่ใช่คนที่นี่สาวไม่รู้จักใคร และสาวก็ไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยนั่นใครแล้วทำไมทุกคนต้องจ้องแต่ทำร้าย ทำไมต้องอันนี้อะ ทำไมคอยแต่ใส่ร้าย ที่มาพูดวันนี้ก็คือไม่ไหวแล้วนะคะสภาพจิตใจแย่มากแล้วนะคะ 5-6 เดือนไม่มีตังค่าขนมให้เด็กไปโรงเรียนเงินเดือนออกมาก็ต้องไปซื้อของใช้ที่ป้าแก้วไปทำของเขาพังเราเป็นควานเราก็ต้องรับผิดชอบ เราไม่เคยว่าช้างเราไปทำของคนอื่นพังแล้วเราจะโยนทิ้งโยนขว้างไม่ใช่ค่ะเราต้องรับผิดชอบทุกอย่าง เราผูกอยู่อย่างเงี้ยถ้าคุณเดินมาให้ช้างเตะตายน่ะอันนั้นน่ะสาวไม่ต้องรับผิดชอบค่ะเพราะว่า ช้างอยู่กับหลักค่ะ อันนี้มันขาดไปก็เหตุสุดวิสัยเพราะว่าช้างมันขาด
หาทางไม่เจอ
ไม่มีนะ 1,000
กำลังขึ้นเรากำลัง
วันงานหลานพ่อศักดิ์ตัวนู้นก็หลุด พ่อก็ต้องให้อาไปดูว่าทำร้ายช้างคนอื่นไหมเพราะว่าหลุดไปอยู่กับช้างเขา เพราะว่าเราไม่เคยทิ้งนะคะเพราะว่าเราเลี้ยงทุกเชือกที่เราเลี้ยงเราดูแลเราก็เหมือนคนในครอบครัวทุกคนเราจะอดเท่าไหร่แต่ช้างเราไม่เคยอด เราไม่มีเราก็หามาให้จนได้ เงินในกระเป๋าไม่มีเราก็หาจนได้อะค่ะ เมลไม่ผิดเบอร์ค่ะ เพราะเมลเขียนไว้ตลอดนะคะเบอร์เดียวเพราะเมลตัวนี้ทำมาจากร้านโทรศัพท์ค่ะ อยู่ไกลจากเดอะแก๊งไหมไม่ไกลค่ะ เงินเดือนช้างไม่กี่บาทเราซื้อหญ้าไปเหลือให้ลูกไปโรงเรียนก็ไม่กี่บาท เราหวังแค่เงินแค่ตรงเนี้ยแค่พวกแม่ๆดูแล้วเราหวังว่าเราจะมีเงินตรงนี้ไว้ซื้อผลไม้ให้คนนี้บ้าง ให้ลูกไปโรงเรียนบ้าง แต่6 เดือนที่ผ่านมาเงินไปไหนหมดเราก็ไม่รู้ ยอดคนดูก็มีแต่เงินไม่เข้าเงินไม่ออกเงินไม่เข้า มันเป็นยังไง ไม่เห็นเข้ากลุ่มมานานกลุ่มคือกลุ่มไหนคะ
ดีนะ
ทุกคนที่ช่วยมาตลอดจะไม่เคยลืมบุญคุณหรอกค่ะบุญคุณคนหรอกค่ะว่าใครดีกับสาวมา เงินบาทเดียวของคุณก็มีคุณค่า เงินบาทเดียวที่คุณช่วยอ่ะ คุณก็มีคุณค่า คุณมีบุญคุณต่อฉันมากค่ะมาก ฉันไม่เคยเนรคุณคน ฉันนับถือในน้ำใจของพวกคุณทุกคนที่ช่วยมาจนถึงยืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ จนมีบ้านให้ตัวนี้อยู่ ตั้งแต่เนี่ยออกมา3 วันพายุลูกเห็บมา หอบกันเข้าบ้านเล็กๆอ่ะ พวกคุณก็เห็นใจ พวกคุณก็ ไม่มีที่อยู่ พวกคุณก็ร่วมกันสร้าง ดังนั้นเราก็ดีใจมากนะคะ เราก็ไม่ได้หวังอะไรมากมาย เรา ครั้งแรก ที่ทันไลฟ์สดภูเบศแม่พลอยอีกหนึ่งกำลังใจจากขอบคุณมากนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกค่ะ เด็กบ้านนอก สู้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 จนจะสู้ไม่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อย เหนื่อยมาก
แล้วก็ยังว่า นะ
เดี๋ยว ก็จะมาไลฟ์ใหม่ตอนค่ำๆนะคะ ตอนนี้ขอเวลาทำใจก่อนนะคะ
คนก็เขาค่อนข้าง